รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ ตัว EP นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า Ford Ranger นะครับ ตัวนี้เป็น Ford Ranger ปี 05 นะครับ แคปเปิดได้แล้วนะครับ สีสันโดยรวมนะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปก็ถือว่าดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติโดยรวมแล้วถือว่าดีนะครับ มีล้อเดิมให้ยางดีนะครับกระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ รถเดิมๆนะครับทรวดทรงองค์เอวค่อนข้างดีนะครับ ก็ถือว่าใครเล่นรถเดิมราคามอไซค์คันนี้น่าจับตานะครับ เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับ ห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับมีพวงมาลัย power คันนุ่งคันหน้าถือว่าเดิมนะครับ ภายในนะครับค่อนข้างสวยนะครับ ตรงคอนโซลหน้าไม่แตกไม่บวมนะครับ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่ผ้าเดิมนะครับ เบาะแคปหลังไม่ขาดนะครับพวงมาลัยยังได้พวงมาลัยเดิมอยู่นะครับ ภาษีก็ไป68เลยนะครับ เครื่องดีก็ซีดีแอร์เย็นเพียงเพาะนะครับตามสเต็ปนะครับ ผมมองแล้วคันนี้น่าหาไว้ใช้นะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 79,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมผมไปลิงก์เบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ คันนี้อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็ยังมีรถมานำเสนอเรื่อยๆ สำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK นะจ๊ะ สวัสดีจ้า